ข้าวสารเม็ดสวยๆจากเกษตรกรบ้านเรา เป็นข้าวที่หุงแล้วนุ่ม ทานคู่กับอะไรก็อร่อย แต่เอ๊ะ มีตัวอะไรเล็กๆแอบอยู่ข้างในนะ ลองเอามาดูใกล้ๆ นี่มันมอดจอมตะกละนี่นา เราจะป้องกันข้าวสารของเราจากมอดพวกนี้ได้ยังไงกันนะ
มอดเนี่ยถ้าขึ้นในข้าวแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความสูญเสียกับข้าวสาร ส่วนสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนในพริกเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าแคปไซซิน ซึ่งทำให้มอดเนี่ยไม่มีการเจริญเติบโตในข้าวสาร
วัสดุที่เราต้องใช้ทำถุงสมุนไพรสำเร็จรูปมีดังนี้ค่ะ ผ้าไหมแก้ว พริกขี้หนูพันธุ์ซุปเปอร์ฮอต คัดเฉพาะเม็ดสุกสีแดงทั้งเม็ด ไม่มีรอยเน่า กระดาษแข็งสำหรับทำ pattern ส่วนอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกอีกอย่างคือ ตู้อบลมร้อนที่จะช่วยไล่ความชื้นออกจากพริกได้ การเตรียมพริกให้แห้ง โดยการอบในตู้อบลมร้อนกระจายพริกให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ลมร้อนจากตู้กระจายความร้อนได้ทั่วถึง ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ใช้เวลาอบ หก ชั่วโมง หลังจากที่เราอบครบ หก ชั่วโมงแล้ว จะได้พริกที่แห้งขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ค่ะ พริกที่เห็นนี้มีความชื้นไม่เกินร้อยละสิบสองนะคะ สำหรับครัวเรือนที่ทำใช้เอง ไม่มีตู้อบลมร้อน สามารถนำไปตากแดดจนกว่าจะแห้งก็ได้ค่ะ เมื่อได้พริกที่แห้งแล้ว ต่อจากนั้นให้นำมาตัดขนาดชิ้นละประมาณ สอง มิลลิเมตร ถ้ากลัวมือจะแสบร้อนจากพริกให้ใส่ถุงมือป้องกันก็ได้นะคะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำถุงสมุนไพรนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องมาสร้าง pattern ก่อนนะคะ เราจะใช้กระดาษสร้างแบบตัดให้มีขนาด สิบสองคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ การที่เราทำเนี่ยเพื่อได้สะดวกในการที่จะไปวางนะคะ แล้วก็ตัดให้ได้ง่าย เพราะว่าผ้าไหมแก้วอ่ะส่วนใหญ่มันจะยืดได้ ถ้าเราไม่มี pattern เนี่ยมันอาจจะทำให้เราตัดไม่ตรงอะผ้าไหมแก้วของเราเนี่ยจะมีสีขาว เพราะฉะนั้นควรหาที่รองให้มีสีจะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ หลังจากเราได้ pattern แล้วนะคะ เราก็จะเอา pattern เนี่ยมาวางบนผ้าไหมแก้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ชอล์กขีดให้ได้รูปทรงตามที่ pattern ของเรานะคะ การใช้ pattern เนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือมันจะทำให้เท่ากันสม่ำเสมอ เราจะควบคุมคุณภาพถุงให้ได้สม่ำเสมอมีขนาดที่เท่ากันนะคะ อ่า คราวนี้เราก็จะตัดผ้าไหมแก้วให้ตาม pattern นะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผ้าไหมแก้วตามลักษณะของแพทเทิร์นนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านแรกที่เราจะเย็บนะคะ ก็คือเอาด้านยาวที่ สิบห้า สิบห้า เซนนะคะ พับเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็เย็บ เย็บเป็นสองเส้น ก็คือเส้นแรกเย็บไปก่อน แล้วก็กระเถิบเข้ามาอีกหน่อยก็เย็บเป็นเส้นคู่อะค่ะ เย็บอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เราจะพับทบเข้ามา แล้วก็จะเย็บด้านที่เป็นด้านยาวอีกด้านหนึ่ง เหลือด้านนี้ไว้ด้านหนึ่งไว้ใส่พริกนะคะ ถุงที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะกลับถุงนะคะ ถุงที่เราใช้คือถุงเราจะต้องกลับถุงอย่างนี้ ดันให้มันเป็นมุมให้เรียบร้อยนะคะ กลับปุ๊บเราก็จะได้ถุงแบบนี้ค่ะ ที่ยังมีด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้เย็บนะคะ หลังจากที่เราเย็บถุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักพริกสามกรัมอย่างที่เราศึกษาไว้ว่าปริมาณสามกรัมเนี่ยจะดีที่สุดใส่ในถุงนะคะ เมื่อใส่ในถุงเสร็จเราก็ต้องทำการเย็บปิดด้านบนของถุงด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ถุงสมุนไพรสำเร็จรูปสำหรับไล่มอดแล้วนะคะ ถ้าสมมุติเราจะนำไปใช้เลยเนี่ย ข้าวหนึ่งกิโลเราก็จะนำหนูถุงสมุนไพรใส่ลงไปหนึ่งถุงในการใส่นะคะ พยายามใส่ให้อยู่กึ่งกลางของถังข้าวนะคะ แล้วก็เอาข้าวเนี่ยกบปิดให้ให้ถุงสมุนไพรอยู่ประมาณกลางๆนะคะ แล้วก็เก็บข้าวตามปกติได้เลยค่ะ
เพียงเท่านี้เจ้ามอดจอมตะกละก็จะไม่มากวนใจเราอีกเลย ลองนำวิธีทำถุงสมุนไพรสำเร็จรูปไปใช้ไล่มอดดูนะคะ
ถ้าเราจะขายในแบบที่เป็นถุงสมุนไพรนะคะ สามารถบรรจุใส่ซองแก้วอย่างนี้นะคะ ใช้ลวดสีเนี่ยมาทำเป็นโบ แล้วก็ติดตาสติกเกอร์เป็นของชุมชนก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถุงอันนี้มีความพิเศษกว่าถุงทั่วๆไปก็คือว่าถุงนี้ช่วยให้เราลดการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรพื้นบ้านของเราเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ